อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้มาอยู่ที่บางแสนแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวหาดวอนนภากำลังดังเลยช่วงเนี้ยกระแสหาดบางแสนเนี่ยใกล้กรุงเทพนะวันหยุดยาวๆเนี่ย วันนี้ก็เลยมาลองเที่ยวซะหน่อยเคยผ่านไปผ่านมาแต่ยังไม่เคยนั่งที่หาดวอนนภาสักทีป่ะเดี๋ยวนี้พาไปนั่งดูบรรยากาศที่หาดวอนนภาครับตอนนี้ใกล้ถึงแล้วดูดิ ตอนนี้ผมอยู่บางแสนแล้วนะ เดี๋ยวรถติดเดี๋ยวเลี้ยวไปสัก10 นาทีก็ถึงแล้วบางแสน หาดวอนนภาเราได้แต่ขับรถผ่านไปผ่านมา วันนี้ได้โอกาสดีครับมาขอนั่งชิลนั่งเล่นหน่อยตอนนี้ก็ 5:30แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่หาดเลยครับ มา เจอที่หาดวอนนภาบางแสนใช่ไหมเรียกถูกป่ะไม่รู้เส้นทางที่ผมมานะครับก็วิ่งมาจากกรุงเทพนะวิ่งมาบางแสนแล้วก็มาเลี้ยวตรงเนี้ยกาแล็กซี่เนี่ยมองเห็นไหมกาแล็กซี่เนี่ยโอ้โห เมื่อ 10-20 ปีที่แล้วที่ดังนะเนี่ยผับเทคเนี่ยกาแล็กซี่เนี่ย อย่ากำลังวิ่งมุ่งหน้าเข้าหาดบางแสนแล้วครับ วันนี้มาเป็นวันอาทิตย์รถเยอะอยู่เหมือนกันนะดูดิ ตอนนี้เนี่ย 5:30 5:40แล้ว ตั้งใจจะมาให้มัน แดดร่มลมตกสักหน่อยนะครับ เตรียมเก้าอี้เตรียมโต๊ะเตรียมเครื่องดื่มมา ก็มานั่งเล่นนั่งสบายๆค่ำๆก็ค่อยกลับกทม มาชาร์จแบตหน่อย ถึงเลยครับเดี๋ยวเราลงไปเดินดู ที่หาดกัน คนเยอะอยู่นะ ถึงเลยครับได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปจองที่นั่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปหา อะไรกินแล้วก็ไปนั่ง เยอะไหมพี่ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาที่หาดคนเยอะไหม หรอ ศุกร์เสาร์เยอะหน่อยใช่ไหม นะครับ สั่งข้าวผัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปส่งให้ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศริมหาดนะครับ นี่แหละผมจับจองที่นั่งเลยแล้วตอนนี้ยังมีแดดอยู่นะยังไม่ 6 โมงเย็น ก็เตรียมอุปกรณ์มา ลมพัดดีอ่ะ ใกล้เซเว่นด้วยมีเซเว่นอยู่ข้างๆ มีเซเว่นอยู่ข้างๆใกล้ๆนะครับแล้วก็มีร้านค้าก็ พอมีให้สั่งของกินเนี่ยผมสั่งข้าวผัดปูร้านนี้มา ตรงนู้นก็มีตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็นแล้ว แดดกำลังร่มแล้ว คนเยอะอยู่นะยาวเต็มหาดเลย หมุนพาดูทำเลก็แล้วกัน นี่รถผมจอดอยู่นี่เลย เลยไปนิดนึงทางซ้ายมือก็จะมีเซเว่นนะครับ ตรงนี้เขามีเป็นเหมือนสะพานปลา เลยไปหน่อยนึงเนี่ยเห็นไหมตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ย ก็จะเป็นโขดหินข้างล่าง บรรยากาศยามเย็นนี่มันก็ชิลดีนะครับดูบรรยากาศเดี๋ยวตอนนี้แดดร่มแล้วพระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว ก็กะว่านั่งกันไปเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่เขาก็มาเที่ยวกันก็มานั่งเล่นนั่ง คุยกันนั่งจิบเล็กๆน้อยๆ ข้างหน้านู้นตรงโค้งน้ำชายหาดตรงนู้นก็บางแสนนะครับ เวลานั่งชิลแล้วครับก็ยามย่ำยามเย็นเย็นย่ำเดี๋ยวไปยามย่ำยามย่ำก็เข้าป่า ล่าเสือล่าสิงล่าช้างกันไป ตอนนี้กำลังอากาศกำลังดีนะ ลมพัดเย็นดีมากเลยก็มาถึงก็สั่งข้าวผัดกินนะครับ ก็ธรรมดานะตามสถานที่ท่องเที่ยวฝากถึงพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าหน่อยได้ไหม นี่ข้าวผัดหมูข้าวผัดหมู กล่องนี้200เยอะอยู่นะ เยอะอยู่200ก็เยอะอยู่แหละข้าวไม่ได้น้อยแต่ว่าแหมให้ต้นหอมให้แตงกวาหน่อยก็ได้โอ้โหไม่มีต้นหอมไม่มีแตงกวาเลย ดูท่าก็โอเค ถ้ามีไม่รู้สิ เราก็อยากกินต้นหอมกับแตงกวาด้วยนะข้าวผัด รสชาติได้อยู่ รสชาติก็กลางๆแหละก็คือเด็กกินได้เพราะอยากกินดีนะ
อะไรวะกุ้ง30
ผ่านไปนะครับ อากาศกำลังดีเลยแต่บอกตามตรงที่เกียจเดิน ก็จะมีสะพานปลา
อะไรอ่ะ ไม่เดินไม่เดิน
ผมซูมให้ดู เห็นไหม มีคนนั่งกันอยู่เยอะเลย แต่ว่ามันไกลที่เกียจเดิน
อยากไปเดินแต่เขา
Woke up late, missed the morning glaze, but the sunlight
เดี๋ยวรอดูบรรยากาศตอนช่วงค่ำๆนะครับว่ามันจะสวยไหมแต่ว่าลมดีมากบรรยากาศ ลมพัดโชยตลอดแต่ก็เป็นลม
Grab my shades and hit the streets, no plan.
ยังเป็นไอร้อนอยู่นะ แต่ว่าลมพัดดี
Chasing vibes like seashells in the sand.
วันนี้ไม่ได้พาลูกหมามา
Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone.
ตอนนี้ กี่โมงแล้วกี่ทุ่มแล้ว
ทุ่มครึ่งค่ะ
ทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ก็ ทะเลมืดแล้วบรรยากาศยามเย็นนะครับก็สบายดีนั่งชิล มีประชาชนไว้ง่ายเขาก็มานั่งพักผ่อนนั่งกินนั่งดื่มนั่งดิ้งสังสรรค์พูดคุยกันชิลดีนะเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศ ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มแล้วนะหาดวอนนภาบางแสนนะครับ ป่ะเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศแถวๆนี้หน่อย ก็รถยังเยอะอยู่นะแต่สัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็น่าจะเริ่มซาผมน่าจะกลับประมาณสัก4-5 ทุ่มได้มั้ง บรรยากาศดีอยู่นะพูดถึงวันนี้ฝนไม่ลง เซเว่นอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวให้ไปเซเว่นนะ ของขายมีเยอะเลยเดี๋ยวเดินไปดูกัน ของกินราคาปกตินะก็คือราคาตามสถานที่ท่องเที่ยวไม่ได้ถูก แต่ก็ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรมากแต่ว่าแนะนำว่าก็เช็คราคาก่อนแล้วกันเพราะว่า บางทีก็ตัดปัญหาไว้ง่าย นี่ร้านยำ เปลี่ยนเป็นนั่งแนวนี้มั่งดีกว่าไหมเรา <laughs> นี่แหละครับของกินเยอะของกินเยอะดูดิ เรียงรายเป็นแถวเลยนู่นยาวเหยียดไปเลย โอ้ปลาหมึกปลาหมึก นี่อะไรอ่ะ อ๋อเป็นไอติมไอติม โอ้ยของกินเยอะ กินเยอะอยู่ คนก็ยังเยอะบรรยากาศริมหาดอีกมุมหนึ่งกันนะ
อันนี้ก็เป็น
คนเต็มเลยเห็นไหมครับ ไปเดี๋ยวเดินกลับ ผมนั่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆ หลายๆคนก็จะเตรียมเก้าอี้มานะครับมานั่งอย่างผมก็เตรียมเก้าอี้มาเหมือนกัน ก็นั่งกันสบายๆ มาดู น้ำขึ้นแล้ว โอ้โห ตอนแรกผมมาเมื่อตอนเย็นเนี่ย น้ำทะเลอยู่ประมาณแถวนี้ แต่ตอนนี้น้ำทะเลขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ฟังเสียงคลื่นมันก็เพลินดีกันนะ คือที่หาดวอนนภาเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นหาดทรายนะครับก็จะเป็นโขดหินแบบนี้เขาก็เลยทางเทศบาลเนี่ยเขาก็เลยทำเป็นที่นั่ง เป็นฟุตบาทว่ากันเถอะ ให้คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจผมว่าเขาท่าดีนะ ก็ประมาณนี้ครับเมืองไทยมีที่เที่ยวจุดเที่ยวเที่ยวเกิดขึ้นใหม่เยอะแยะนะครับ ก็ มีโอกาสมีเวลาก็พาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจ ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่ได้มากมายอะไรมากมายนักนะครับค่าน้ำมันรถกับค่ากินเล็กๆน้อยๆแล้วแต่จะกินอะไรเลือกกันเลย นี่แมลงทอดก็มีเห็นป่ะ นี่โอ้ทอดกันตรงนี้เลย พ่อค้าไปไหนแล้วอุดหนุนกันหน่อย มืดไหม ก็ประมาณนี้ครับการมาท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพนะหาดวอนนภาบางแสนเนี่ย คิดง่ายๆไม่ต้องรู้เส้นทางเลย Google Map หาดวอนนภา บางแสนจบ Google Map พามาแล้วก็มาเลือกทำเล การมาเที่ยวแบบนี้เนี่ย เมืองไทยมันมีจุดเช็คอิน จุดท่องเที่ยวเกิดขึ้นใหม่ๆเยอะเลยนะครับ อย่างหาดเนี้ยก็เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเยอะแล้ว การมาเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่ได้มากนัก แต่ผมมาเนี่ยก็มีค่าน้ำมันค่าแก๊สค่าทางด่วนค่ากินเล็กๆน้อยๆแล้วแต่เลือกเลย ไม่ได้แพงอะไร ก็หมดไปไม่เยอะ วันหยุดสุดสัปดาห์พาลูกพาหลานพาครอบครัวมาเที่ยวเที่ยวบ้านๆสบายชิลอากาศกำลังดีครับโชคดีวันนี้ฝนไม่ตก ก็ประมาณนี้ครับฝากกด subscribe ไว้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปนะครับคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมา เดี๋ยวผมพาไปดูฝากดูโฆษณาด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป